เทศบาลตำบลสำโรงเหนือ โดย ดร.ธนาชัย เพชรบดี นายกเทศมนตรี และ ดร.ลือกฤต เพชรบดี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล และเจ้าหน้าที่เทศบาล ร่วมกับ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสมุทรปราการ ลงพื้นที่ให้กำลังใจ และนำเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ ช่วยเหลือในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ ในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าหน้าที่งานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว นายกเทศมนตรีและที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ส่วนต่างๆ เข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ เก็บกวาดขนย้ายของที่เสียหาย และสำรวจความเสียหาย ให้การช่วยเหลือตามขั้นตอนตามระเบียบของทางราชการต่อไป